สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาดูทุกคนนะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆทำแกง ไก่บ้าน ใส่ผักกาดรวงนะคะนี่ ผักกาดรวงที่เรารวงเองนะคะ มาดูเครื่องแกงเลยค่ะ รากผักชีเล็กน้อย แล้วก็กระเทียมหอมแดงตะไคร้ซอยข่าซอยนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะคะ มีพริกเราจะใส่พริกป่นลงไปมันจะได้ตำละเอียดเร็วชุบก้อนนะคะ แค่นี้นะคะ เราไปตำเครื่องแกงกันนะคะ ตำเครื่องแกงกันนะคะใส่รากผักชีลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ข่าใส่ไปก่อนอันนี้มันละเอียดช้าเลย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะทำให้มันละเอียดเร็ว ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยแล้วแต่ความชอบนะคะชอบเผ็ดชอบน้อยก็ ใส่ตามใจชอบ มีพริกสดพริกแห้งก็ใส่ได้หมดนะคะอันนี้ ใส่พริกป่นแล้วกันมันจะได้เผ็ดเร็ว ประมาณนี้นะคะ เราไม่ตำละเอียดจนเกินไป ไปผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะเลยค่ะ เราจะมาผัดเครื่องแกงกัน น้ำมันหมูนะคะอันนี้ ใส่เครื่องแกงเลยค่ะ ผัดให้จนหอมนะคะ เครื่องเคียงหอมแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ทำง่ายแต่อร่อยนะคะ สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ มีเห็ดหูหนูใส่เห็ดหูหนูด้วยนะคะ อร่อยมาก เมื่อวานลืมซื้อมา มีแต่เข้าผักกาดดองมากเห็ดหูหนู ทำกินประจำนะคะสูตรนี้ เราจะเทใส่หม้อนะคะยกกระทะออกเลย ไว้ในกระทะมันไม่มีฝาปิดมันจะเดือดช้าหน่อยใส่ในหม้อให้มันเดือดเร็ว ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดฝาเลย รอให้มันเดือดให้ใส่ผักกาดดองลงไปนะคะ เราลืมใส่ซุปก้วน ใส่ซุปก้วนลงไปก่อน เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ตุ๋นไว้ เปิดหม้อเลยเดือดเนี่ย โอ้ เดือดปุดๆแล้ว ใส่ผักกาดดองลงไปเลยค่ะ ผักกาดดองนี่ทำได้หลายอย่างนะคะ ที่คนชอบผักดอง ผัดใส่ไข่ทำอะไรก็ได้ อร่อยทั้งนั้น เพื่อนๆชอบผักกาดดองก็ลองไปทำกินกันดูนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาชิมรสกันดู มาชิมรสกันดูนะคะ ได้ยัง โอ้ หอมน่ากินนะ อร่อย จืดเล็กน้อย เติมผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ พร้อมตักใส่จานแล้ว ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ สุดท้าย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลย พร้อมไปเสิร์ฟแล้วนะคะ ตามไปกินเลย ตักใส่จานไปกินนั่นนะคะ ผักกาดดอง แกงผักกาดดองใส่ไก่ อร่อยอร่อย รับประทานกันเลยค่ะ ตามไปเลย มาค่ะ มาค่ะ ลองชิมดู แกงที่เราทำ อร่อยแค่ไหน แกงผักกาดดองเราอะค่ะ อร่อยดีค่ะ มันจะออกความเปรี้ยวผักกาดดองนิดๆนะคะ หอมผักกาดดองดี คนที่ชอบกินผักกาดดองหรือว่าผักดองก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้ามีเห็ดหูหนูด้วยนี่อร่อยมากนะ ลืมซื้อมา ตลาดมันอยู่ไกลด้วยตอนนี้ อร่อยมาก มันจะออกเปรี้ยวๆจากน้ำผักกาดดองเล็กน้อยนะคะ วิธีทำผักกาดดองเราสอนและเราลงคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนทำไม่เป็นก็ลองไปทำดูนะคะ ทำกะหล่ำปีหรือว่าผักกาดขาวก็วิธีเดียวกันนะคะ เราไม่ใส่เกลือตอนดองนะ อร่อยเลย ผักกาดดองเอาไปต้มจืดใส่เต้าหู้หรือใส่อะไรก็ได้ ต้มจืดใส่เต้าหู้ก็อร่อยนะคะ ซดน้ำมันน่าสดชื่นดี มันออกเปรี้ยวๆนิดๆ อร่อย ใส่หมูได้ใส่ไก่ได้นะคะ ถ้าคนไม่กินไก่ก็ใส่หมูได้ บางคนกินไก่เยอะไม่ได้เป็นโรคเกาต์ ปล่อยแล้วนะคะ ขออนุญาตกินให้เต็มที่ก่อน กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขออนุญาตกินเต็มที่ก่อนนะคะ